แหมไอ้สัตว์เอาผีมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย อะไรลื่นวะ ตกใจ ล้มหมดอะ โอ้โห มึงพาไปด้วยเหรอ พอกันเลยกู มาเสริมเนาะ อือ เอาเอาเอาแมสออกมา
มาทางนี้ครับกลางๆเอาเอาแป้งมา
เอาออกเลยแมสอะมาเสริมเนาะ เสริมแน่นะ
แล้วก็ปวดขาด้วยจ้าจ้า
เนาะ
ขา
อืม
โอ้ยวางเงินอาจารย์ด้วย
อะไรนะ
โอ้ยเหยียดจ้ะปวดขา
โอ้ตายห่าแล้วกูปวดขา เนาะ
แล้วปวดเอวนักกันเงินเนี่ยนักเงินนักหัวกระตุงกระติงอยู่ด้วย
เนาะโอ้โหมาเสริมดวงเหรอ
จ้า
ไม่เอาผีเนาะ
ไม่เอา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 จ้ะ
มีผีเปล่า มีมีผีไม่มี
ของตามเย็นก็จะมีแบบจ้ะ
เอาเอาเอามามามาหลับตาแล้วกันเดี๋ยวดูให้แล้วกันนะอืมเอานั่ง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 ขัดสมาธิก่อนได้ไหมแป๊บนึง นั่งขัดสมาธิก่อนเออมานี่ใกล้ๆแหม
เข้าไปครับ
พนมมือหลับตาพนมมือหลับพนมมือ
พนม
หลับตา
ตามไปนะ
อิติปิโสภควายมะราชาโนทัพเวสโนมนันตุขังไอโตนะมุพุทธยะทวิสโนจตุมหาชิกายะขวันตาพระทุเวสสะพุทธะพุทธังพุทธัง นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลติกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลติกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลติกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลติกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติออกมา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 สักขะทาวุธังเวสะภุตะออกมาสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังบอกเสริมออกมาสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาออกมาตาดุแล้วมึงออกมาอีผีออกมากล้องดูดิกล้องออกมา ออกมาตาเนี่ยออกมา มึงอีหาออกมา ออกมามึงออกมา ออกมาเลยออกมามึงโอ้โหตาเตอมึงจะกินเลือดกูหรือเปล่าจะกินตับกูไหม จะกินตับกูเปล่าอยากกินตับกูไหมไอ้ห่าออกมามึงออกมาเลยกูบาระยะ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 บาระโอ้โห ตักเคาะทอออกมาสักเคาะทอวุธ จะไปไม่ไปสักเคาะทอวุธทังโอ้โหมึง ไอ้สัตว์สักเคาะทอวุธทังไป สักเคาะทอวุธทังเวสมือตีแม่งเองไหม ไม่เอาสักเคาะทอวุธทังออกมามันก็เขาแดกทำไมโดนแม่งไอ้เหี้ยทั้งบ้านไอ้หาย สักเคาะทอวุธทัง ออกไป มาเกาะเขาทำไม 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 ฮะ ออกไม่ออกโอ้โห ออกไปผีอีหอกหัก โอ้โอ้ออกไม่ออก ออกไปโอ้โห มันก็ออกไปสิ ไปอีป๊อบอีฮะ ไปไปเหี้ยลืมงดใช้เสียงไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์แม่กู save แรงด้วยงดใช้เสียงด้วยมึง อืม ออกไป เฮ้ยมันอย่างเงี้ยมัน สักกะทาวุธังเวสะภุสะโอมพระพุยพระภัยพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาอีปอบเนี้ยอีปอบ ออกไม่ออก อีปอบออกไป มึงนี่แหมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่เรียกว่าผีปอบรู้ป่ะ ใช่ไหมอันนี้ใช่แม่มึงไหมเมื่อกี้ที่ดวงตาเนี่ยดวงตาเนี่ยเมื่อกี้เช่นดวงตาแม่มึงหรือเปล่าไม่ใช่ โอ้ย นี่มึงยอมให้กูรักษานะ ไป ทาวุธทางออกไป อีปอบ ออกไปไอสัตว์หงอนยาวหรือไง ติดหงอนหรือไงฮะ ไอสัตว์หงอนยาวเหยียด ออกไปเลยหลุดไป ไปไปแดกควายนู่นไอ้เหี้ยไม่ใช่แดกคน หาควายแดก ฮะไปบริจาคจะได้ไปออกออกออกนะออกไป ออกไปอีปอบอือ สักกะทาวุธ ไปเปิดสักกะทาวุธทังเวสะภุสะ สะภุสะสักกะทาวุธทัง สักกะทามาไอ้ผู้ชายมาช่วยคนนี้จับแขนคนนึงผู้ชายมึงอะ ก็อาวุธโอ้ยสักกะทา โอ้ย ไปไปเปล่าอีผี มึงหาแดกมานานยัง โอ้โหไอสัตว์นอนเฉยเลยอีผีตัวนี้ แหมอยู่มาหลายปีแล้วแฝงแดกมาหลายปีมานานแล้วไปเปล่า ไปไม่ไป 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 ออกไปเลย ออกไปเลยฮะ เวนตะไล ออกไม่ออกออกไปเลยจะมาเสริมดวงไอสัตว์ พาผีมาเสริมนี่ไง ใจดีสู้เสือออกไม่ออก ก็ออกสิหูดื้อเป็นแรดเลยเฮีย มา เร็ว แม่คิวเยอะ ก็ออกสิอุ้ยเนี่ยอุ้ยเนี่ยออกสิ หืมออกสิ กะทอวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเว สะเวสะแหกออกมา แหกออกมาสักกะทอวุธัง กะทอวุธเวสะแหกออกมา แหกมาเลยมึงฮะผีมึงโอ้โห หลุดไปเลย หลุดไปเลยสักกะทอ ดื้อเป็นลัดเลย ไปโอ้โห มึงโอ้ยดวงตา เออ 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 สักกะโอ้ยอีกแล้วเฮ้ย เออออกอุ้ยไอ้เสียงนี้อีกแล้วเสียงนี้ที่คุ้นเคย ไป จะได้สัมภาษณ์ลูกมึงด้วยไอ้เหี้ยว่าอาการเป็นไงนี่หลอกแม่งมาได้นะ มึงนี่หลอกแม่งมาโดนตีเนี่ยไอ้ ฮะ แม่งไรสัตว์หน้าแม่งบอกยี่ห้อเลย ก็จะก็จะ ไป ทาวุฒทังเวสะภุสะเวสะภุสะ ออกเถอะ ออกไม่ออก ออกไหม หลุดไปเลยสักขทาวุธหลุดไปเลยมึงอะหลุดเลยอีปอบ ไป ไอ้สัตว์แดกตั้งแต่อายุกี่ขวบเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเขาอายุเท่าไหร่แม่ตอนเนี้ย
หกสิบกว่า
จะหกสิบแล้วโอ้โหมัน ไปเถอะทางใครทางมัน แต่เนี้ยทางของกูแล้วแหละสำนักเนี้ย ถ้าทางปทุมมึงใหญ่สัตว์แต่ราชบุรีเนี่ยกูใหญ่รู้เปล่า ใจไหมอีห่า คนที่ไหน เอาดังทศไอ้เหี้ยขอโทษที่กันไอ้สัตว์
ผมไม่อยู่ปทุม
อ๋อมึงอยู่ปทุมใช่ไหมไปมึงกลับโคราชไปไอ้สัตว์ กลับโคราชไหม ฮะผี เดี๋ยวกูส่งตั๋วค่ารถเมล์ให้ไอ้สัตว์ไปทุนรถหมอชิดนู่นเหี้ย รู้เปล่า มันขึ้นหมอชิดนู่นไอ้สัตว์โคราชไม่มีสนามบิน สักขะหาวุธไป ไปสักขะหาอีปอบ มึงกลับโคราชไปไอ้เหี้ย โอมพระปุยพระพายพระไหนสักจงพระเอาพระเจ้ามันกูเนี่ย จะหาวุธงตีแม่งไหม ไม่เอานะ ไป ไปกลับโคราชไปมึงกลับไปนะพัดกลับโคราชไปกลับไปกลับออกไปออกไปเลยออกไปหลุดออกไปหลุดไปล่างนี้หลุดออกไปจากล่างนี้หลุดออกไปจากล่างนี้กูไม่ได้ตีแม่งแรงนะ หลุดออกไปจากล่างนี้หลุดไปเลยเนี่ยหลุดไป ไปทักขะทาวุธโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 สักขะทาวุธทัง สักขะทาวุธทัง โอ้ยเหี้ยงานหยาบเลยอีสัตว์จะเสริมดวง ไปกูขอร้องแล้วมึง ที่รัก ที่รัก ที่รักออกเถอะ รู้ไหม ออกเถอะที่รัก รู้ไหมถ้าไม่ออกจะให้ยักษ์จับทำเมียเลยมึง ให้ไอ้หนึ่งจับทำเมียเลยมึง มึงอย่าดู เดี๋ยวมึงเจอไอ้หนึ่งจับทำเมียแน่มึงเอาไง <coughs> จอไม่ออก ออกไม่ออกที่รัก ออกเถอะ ไปแดกอยู่โคราชนู่นไอสัตว์ไม่มาแดกอยู่นี่ ไป นะที่รักรู้ไหม เวสะภุสะด้วยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธ เวสะภุสะด้วยสักทาวุธทางด้วยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธ สะภุสะด้วยสักทาวุธทางด้วยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธทางด้วยเวสะภุสะด้วยสักทาวุธ นักทาวุธทางกรณีปัทะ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  กรณีนมัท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 สักขทาวุธังกรณีมัทกรณีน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 มัทกรณีมัทกรณีมัทกรณีนมัทกรณีมัทกรณีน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 มัทกรณีมัทกรณีนมัทกรณีนมัทกรณีนมัทกรณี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 นมัทกรณีมัทกรณีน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 มัทกรณีมัทออกมากรณีมัทกรณีนมัทเออกรณีนมัทกรณีมัทกรณีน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 มัทกรณีมัทกรณีมัทกรณีนมัทกรณีมัทกรณีนมัทกรณีนมัทกรณีนมัทกรณีมัทกรณีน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 มัทกรณีมัทกรณีนมัทกรณีมัทกรณีนมัทกรณีมัทกรณีนมัทกรณีนมัทกรณีนมัทกรณีมัทกรณีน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 มัทกรณีมัทกรณีกรณีนมัทกรณีมัทกรณีมัทกรณีนมัทเอาประคองขึ้นมามึงไปโกนหัวทิ้งโกนหัวนะไอสัตว์ นี่กูเรื่องจริงเนี่ยไปโกนหัวเลยรู้ป่ะ แล้วมึงเอาผมเก็บไว้ร้อยฝังดิน รู้ไหมเออ อย่าลืมนะ มึงต้องจำที่ฝังให้ได้นะ เข้าใจไหมเอาเอาผมเนี่ยที่มึงไปโกนทิ้งแล้วใส่ใบตองไว้ใส่อะไรก็ได้แล้วไปฝังดินไว้เออใส่ใบบัวก็ได้ผมมึงนะไปโกนหัวทิ้งเลย ไม่ตัดหัวแน่ตัดโกนหัว หายรู้ป่ะ นะเผื่อมันร้องเผื่อมันรำคาญกูได้ไปแก้ <coughs> ผูกไว้ อย่าลืมนะ <coughs> นะ เนาะ เวียนเวียน ไอ้เหี้ยกูก็เวียนกันไอ้สัตว์ นะมึงไปหาร้านตัดผมเอามาให้กูได้มึงไปตัดผมแถวเนี้ยแล้วมึงขอกรอบใส่ใบตองเอาไว้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจัดการเองก็ได้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้มึงไปมึงไม่เป็นอีกมึงเอาผมมึงมาให้กู โกนเลยเนี่ยมึงมีร้านตัดผมอยู่อยู่ไปยูเทิร์นเนี่ยแล้วมึงเอาผมมาหากูโอเคไหมเดี๋ยวกูทำให้ไอ้สัตว์ ถ้ามึงไปหาซื้อหม้อมาได้เอาหม้อมาด้วยหม้อดินเผาอ่ะรู้ป่ะไปเอามาเดี๋ยวกูทำให้ไอ้สัตว์ นะอยู่ตอนนี้อยู่ที่หัวมึง กูหาหญ้าไม่ทัน กูหาหญ้าไม่ทันไอ้เหี้ย กูหาหญ้าไม่ทัน แล้วกูจะวนน้ำหัวมึงน้ำเหี้ยอะไร ไปโกนนะแล้วก็บอกบอกช่างเขาไว้ว่าเก็บผมผมไว้เออแล้วมึงไปหาหม้อดินเผามาแล้วมึงให้กูทำนี่เดี๋ยวกูทำให้ไอ้สัตว์
ใส่สั้นเหรออาจารย์ใช่ไหม
แบบโกนเลยไม่สั้นไอ้เหี้ยมันต้องโกนเลยนะ เออ ไปเลยไม่เบอร์เหี้ยแล้วไถหมดเลยอ่ะ อืม ไปอาบน้ำมนต์นะ ไปเอาไปเอาเอาไปเอาไปเอาถังน้ำมนต์อาบน้ำมนต์รู้ป่ะ โอเคนะ <coughs> ลงเหี้ยอะไรอีกมึงไอสัตว์มานี่
ไม่รู้จักสิ
โอ้โหนี่ฮะ แม่เขียนนะ
นี่ไงแป้งแป้งเลยจ้ะ หนึ่งซองมาจ้ะ
รีบๆนะไอสัตว์อยู่ในหัวมึงนะมึงอยู่บนหัวมึงตอนเนี้ย ไอสัตว์ อาบน้ำมนต์นะแม่หายแล้วนะเอาไว้นานไม่ดีหรอก เนี่ยเขาเรียกว่าพระเวทด้วยไอ้เหี้ยที่กูบอกที่กูเรียนมาเนี่ย ที่กูที่กูพูดมาเนี่ยกูไม่เคยที่จะตอแหลเลยสัตว์แต่กูหาหญ้าไม่ทัน กูเลยผูกหัวกับลูกกูผูกไว้กับลูกที่หัว
หัวนี่นี่เอง
ใช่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 หกพันบอกแม่เลย เออนั่นแหละนั่นแหละ เออนะวางวางวางเฮ้ยวางเก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้ในห้องอ่ะไม่ใช่เหี้ยอะไรนะต่อย มึงไม่ต้องมาเสริมเหี้ยแล้วมึงโกนหัวก่อนไอ้สัตว์ กูบอกอยู่ในหัวมึงเนี่ยไอ้เหี้ย มึงยังจะเสริมอีกอีฮาปอบอยู่คาหัวเนี่ย ไอ้สัตว์ เอาเอาแม่มาด้วยไอ้สัตว์แม่มึงกับมึงเนี่ยไอ้ห่านี่ครับตอนแรกมาหัวหัวมาครับตอนนี้ไม่มีไม่มีผมแล้วไอ้สัตว์มีหัว
อ้าวแล้วคิ้วอ่ะเก็บไว้ทำไม
วาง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 ไอ้หัวเหี้ย ไอ้ เอามานี่มึงเปิดมึงเปิดเลยมึงเปิดเลยมึงเปิดเลยมึงเปิดมาออกมาเลยเอาเอาหม้อมาเลย แม่มานะแม่นะเอาเอาถอดแมสเลยแม่ เอาเอานี่เอาเอา
กองใจกองกล้อง
เอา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 ออกมาเลยนี่เอาเอาเอาเฉพาะหม้อมาก่อนเอาหม้อมาก่อน หม้อมามานี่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 นั่งขัดสมาธินะมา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 นี่มานี่ไอ้ห่ามึงนั่งฝั่งนี้เอานั่งนี้มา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  แหมไอ้หอกหักก็แสงคอเงาไอ้สัตว์ไม่ฝังที่ห้าไร่กูจำที่ฝังให้ได้นะรู้ป่ะเอาจอบไปขุดฝังละ อ่านะพนมมือแม่ โอ้ย อืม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  ไอ้สัตว์มีดกูมีดกูสึกหมดไอ้ห่า จุดจุดไปจุดไป
ปิดพัดลมให้หน่อย
พัดลมทำไมไม่ปิดวะพัดลมตัวนั้นอะ จับลงหม้อมันกูไอสัตว์เลยเดี๋ยวก่อนออกมา ไอ้เหี้ยเทียนเทียนเล่มใหม่เลย เล่มใหม่ เล่มใหม่เลยที่ไม่โดนน้ำอ่ะ จุดติดยากชิบหาย กว่าจะไปได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน ถือไว้เดี๋ยวอย่าดับนะ ชักให้หน่อย โอ้ยเหี้ยปากกาไม่ติดเลยเว้ยอะไร มีอันใหม่ไหมอันใหม่อันใหม่อันนี้ดีหน่อย โอ้โหพอกันเลยไอสัตว์ปากกากูนี่ แม่ เอามา ได้หมดละอะไรก็ได้ มา พอนะ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ติดเลยปากกา ปากกา
ดื้อจริงๆ
ไอ้เหี้ยปากกายังไม่ติด ค่อยเช็ด เอาเอา เอา เอา เอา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 เออ เอา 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 เออ เอา เอา ผมมา
เอาออกจากถุง
ทำหมดเลยมึงผม
ใส่ใบบัว ใส่ใบ
ใจเย็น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 ไอ้สัตว์ใส่ในบัวบัวไอ้เหี้ยห่อไปบัวไว้ก่อนมึงห่อดีๆ
เอาปิดไปเลยพี่
ห่อปิดแล้วนะมึง มึงจำที่ฝังให้ได้นะไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งไอ้เหี้ยไปร้องไห้หามึงอีกไอ้ชิบหาย ดัดนิสัยก่อนเดี๋ยวกูค่อยไปเดี๋ยวกูค่อยไปปล่อยเอง เออ เฮ้ยอย่าให้เทียนดับด้วย ห่อแล้วนะมา จัดเดี๋ยวมัดอีกทีหนึ่งมึงมีได้ได้สายสิญจน์ไหม เอาได้สายสิญจน์กูไว้ไหนว่าเดี๋ยวกัน สายสิญจน์สายสิญจน์มัดเดี๋ยวกันไปถามจับตาเปียดิ ไว้ไหนวะสายสิญจน์
ลุงแดงสายสิญจน์หน่อยครับ อยู่ในตู้อะ
ดูที่สายสิญจน์น่าจะมีอยู่เด็กอยู่หรอกนู่นในต้งในตู้มีอยู่ ผมไม่ได้เก็บไม่รู้เลยมา ง่ายไหม โอเคนะดีกว่าเดิมเยอะไหม แหมไอสัตว์แม่งเป็นปอบมาตั้งนานไม่รู้ไง มึงนี่ก็มาหากูมาสักยันต์นะกูหลายรอบแล้วนึกว่าน้องโดนไอ้เหี้ยแม่มึงก็โดน มา ทำไมกู
เอ๊ะ เป็น
จริงๆนี่กูไม่ค่อยอยากจะไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยกูขี้เกียจทำบาปทำกรรมไอ้สัตว์ คานหายพวกนี้ ที่กูเคยออกมาทีวีมึงจำได้ไหมเคยจำได้ที่กูบอกว่ามันสามารถผูกได้ จำได้ไหมที่กูว่าให้ฟังตอนรายการทีวีที่กูไปออกรายการน่ะ คาถาตรงเนี้ยมันมีมานานแล้ว เหินเอาไปเลี้ยงไหม
มา
ไม่ต้องไปฝังที่ดินก็ได้เอาไปบ้านเหินน่ะ
พอแล้ว
ขึ้นหิ้ง
ที่บ้านก็เต็มเลย
ให้ไก่สดเลือดสด เอาไหม <laughs> ถ้าสวยกูจะเก็บไว้ใช้แหละไอสัตว์แต่แกงักเลยเฮียไม่สวย
เป็นปอบอาจารย์
ตาแม่งน่ากลัวไหมเราที่มึงเห็นน่ะ น่ากลัวไหม ใช่ไหมตาแม่มึงยังน่ากลัวเลยไหม โกนหัวถึงก็โกนหัวเลยมาเฮียมาผมยาวเลยที่ทำงานคงจะงงนะมึงทำงานอะไรวะ
ครับเราจะเขียน
อ๋อรถฉุกเฉินด้วย หลายสเต็ปหน่อย ตัดเลย เฮ้ยพอแล้วไอ้เหี้ยมันพันกูได้ไงวะเนี่ย มามาอยู่นี่ไอ้สัตว์ มีใครเอาไปเลี้ยงไหม ได้นะเอากลับบ้านใครก็ได้ จะไม่ต้องฝัง ถ่ายข้างในได้นะดูอะ ถือไว้อย่าให้เทียนดับ ฝาหม้ออยู่ไหนโอ้โหไอสัตว์ของสำคัญ ใจเย็น ปากกาไว้ไหนวะเนี่ยอันเล่มไหนเมื่อกี้ดีอยู่อันนี้คือนี่ ปิดให้หน่อยเทนปิดให้หน่อย แม่โนตาดิ แม่ยิ้มหวาน เมื่อกี้ไม่ใช่ตานี้นี่ เอากลับบ้านไหม ไม่เอาแล้วเอากลับโคราชเปล่า
มีเอาไปตอนอยู่กลางศาลด้วย
ฮะ
ให้อยู่กลางศาลเลย
ให้อยู่กับอาจารย์
อยู่กับผมชิบหายแล้วกู อ่ะถือไว้ มึงไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรรัดปากไว้ให้มันแน่นๆวะ ใส่สิญจน์น่ะผูกเลยผูกปากเนี่ยร้อยเนี่ยอย่างนี้นะเข้ารูเนี่ยพันพันแน่นๆพันกระบาลพันเองเลยนะเออพันเองพันพันตรงนี้เดี๋ยวจะดูให้ พันเลย ไปไอสัตว์จำมุมฝังไว้ด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวลืม ผูกนี่ดิไอ้เหี้ยให้รัดฝาเออให้รัดฝาได้ฮะ รัดฝาให้มันแน่นไอ้ ย้ายฝาออกอ่ะ แน่นๆนะอย่าให้ฝาเปิดได้ฮะมึงรัดก้นตูดด้วยดิ แม่ไอ้เหี้ยมึงแม่เออแม่มึงยังฉลาดอีกไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยเอ้ย มันจะอยู่เหรอวะอยู่ไหม อ่ะอยู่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 อ่ะโอเคได้ได้โอเค ก็อยู่อยู่อ่ะ
หลายหลายรอบเลย
เออหลายรอบเลยไอ้สัตว์แล้วหลุด
ทันเลย
หลุดมาเหี้ยมาแดกควายแถวนี้เลยนะมึง อย่างแรกเลยเหี้ยมาแดกกูก่อนเนี่ยดูทรงนะ
มัดตรงขา
เออไอ้เหี้ยแม่มึงสอนเลยไอ้สัตว์
มัดตรงขา
เออเยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อย เอาไอ้สัตว์
คือหนัก
เออเออเนี่ยแหละมัดไปเยอะๆไอ้สัตว์ไม่ต้องกลัว ถ่วงน้ำกูก็สงสารไอ้สัตว์ อยู่ในดินแหละจำที่ฝังไว้นะฮะ ทำ mark ไว้เลยมึง ว่าไปฝังบ้านมึงดีกว่ามั้ง เอาไหม
ไม่เอาอาจารย์
ไม่ต้องฝังหรอกไว้เนี่ยแหละไอสัตว์ไว้ตรงนี้แหละเออ
ครับครับ
เอออยู่กับกูนี่แหละ ขี้เกียจ เดี๋ยวแม่งไอ้เหี้ยฝังแล้วเดี๋ยวพวกแม่งไปไถแตกอีกไอสัตว์บันไลอีก <laughs> เยอะๆพวกกูก็เยอะ เออผูกเยอะๆเลยไม่ต้องกลัวหมด เดี๋ยวกูไว้ไอโอ๊ตอะไรไอโอ๊ตนอนนี่อยู่แล้ว
<laughs> โอ้ไม่อยู่
ดังในโคราชไอสัตว์เนี่ยมาจบชีวิตที่ราชบุรี แหมฟันนี้ฝั่งนี้เลยไฟไฟหูได้เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบข้างล่างน่ะแต่มันเอออะไรเยอะ เออเยอะ อ่ะมึงผูกไว้แล้วมัดให้แน่นเลยผูกไว้แล้วออกเลยไม่ต้องออกให้ออกโอเคไม่ออกแล้ว
เอาอีกรอบหนึ่งอาจารย์
เอออ่ะมึงเอาให้ความมั่นใจนะไอสัตว์ออกไปนี่แดกมึงไงนะมึง เดี๋ยวกูหาที่ไว้ก่อนไอสัตว์ ให้นอนกับไอโอ๊ตนี่แหละ ให้นอนกับไอโอ๊ต เปิดเปิดพัดลมเปิดพัดลมเลย พูดดีๆ ผูกดีๆ ให้อยู่ไอโอ๊ตนี่แหละ ให้นอนไอโอ๊ตนี่แหละ ฮะ อ๋อ
เอาใส่หม้อไหม
อะไรใส่หม้อนะ อ๋อไม่เป็นหรอกไว้โชว์เนี่ย เดี๋ยว อ่าไอสัตว์เอาไปเลี้ยงไหม ไม่เอาเลยใครเอาไหม
เกียนนะว่าเกียน
ไม่เอาเหรอไม่ใครเอาเลยมึง
โอ้เกือบแตก แถวนี้
ไว้ก่อนไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
วันที่ยี่สิบเอ็ดไม่มา
เหี้ยมันสดเนี่ย อ๋อนี่ของมึง ไอสัตว์ตั้งนานมึงตั้งนานไอเหี้ยมึงงัดออกมาไอหน้าเหี้ย
ไม่เอามาใช้
มึงนี่ มึงมึงงัดออกมา ไอสัตว์ลืมมือไม้สั่นแม่โดนตี อ้าวโอเคนะ
จริงๆตอนตีแม่น่าจะเอามาใช้
อืมเรียบร้อยหัวเน่งเนี่ย
ลาอาจารย์กลับก่อนนะ
อ้าวปลามเอาแม่งกลับเลย
เดี๋ยวหายใจ
โอเค อ่าได้โอเค
เดี๋ยวกลับหลังมาใหม่อาจารย์
เออเดี๋ยวหายเองวันนี้เดี๋ยวหายเองเออมันเพราะว่าปอบออกไปแล้วเดี๋ยวก็หายเด้อไปกับโคราชเด้อเชิญหน้าตาสดใสซับซ่าน ปอบอยู่กูอีกแล้ว